กราบสวีดาสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม เอ็น ที Channel กันในเซิร์ฟจีนกันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมมีคนเคยคอมเมนต์ในสมัยก่อนนะครับว่าผมอยากรู้จริงๆว่าตัวละครคู่หูในอนาคตเนี่ยตัวละครพวกปี่ปี่ตง เอส พี ตัวละครถังห้าวนะฮะหรือว่าถังอินนะฮะตัวละครพวกนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับผม skill ต่างๆเนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรบ้างวันนี้เราเลยก็จะพามาแปลละกันนะครับผมสำหรับตัวละครคู่หูนะฮะซึ่งตัวละครที่จะประเดิม อี พี แรกของเราก็คือตัวละครเพิ่ม rate up ณตอนนี้กันเลยละกันนะครับก็คือตัวละครปี่ปี่ตงนั่นเองนะครับผมเป็นราชชินนามพรหมยุทธ์ใช่ไหมวะผมก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้ดูนานแล้วเหมือนกันนะครับผมแต่ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ตัว bug ของทางอนิเมะพอสมควรนะฮะเออซึ่งสำหรับในเรื่องของการสุ่มตัวละคร เอส พี ต่างๆนะครับผมตัวละคร ยู อาร์ ต่างๆเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมเพื่อนๆสามารถไปดูได้ละกันนะฮะว่าการการันตีต่างๆเนี่ยมาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็จะทำยังไงจะได้ตั๋วสุ่มมาบ้างละกันนะครับผมคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขออนุญาตพูดอย่างเดียวก็คือว่าตั๋วสุ่มสามารถดองได้ละกันนะฮะไม่จำเป็นต้องสุ่มแล้วก็ได้มาแล้วก็สุ่มเลยละกันเนาะโอเคครับผมตัวละครปี่ปี่ตงนะผมเป็นระดับ ยู อาร์ นะครับผม เอส พี ที่ผมเอามาจากเกมอะไรวะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นเกมดาบพิฆาตอสูรแน่เลยนะครับผมเพิ่งไปทำมาเมื่อวานนะฮะก็เลยติดปากมาต้องกราบขอโทษด้วยละกันมันเป็นตัวละคร ยู อาร์ นะผมเป็นตัวละครสายควบคุมนะฮะก็ตัวรายละเอียดของพันธมิตรนะครับผมก็จะเป็นการที่เมื่อโจมตีผมจะมีโอกาสแจกสถานะพิษให้กับเป้าหมายได้นะครับผมและรวมถึงนะครับเพิ่มความเสียหายให้กับเป้าหมายที่มีสถานะพิษได้นะครับซึ่งอันนี้จะเป็น skill คร่าวๆของเขาละกันนะฮะสำหรับตัวละครปี่ปี่ตงเนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึง skill โดยรวมของปี่ปี่ตงกันดีกว่าครับผมว่าทำอะไรได้บ้างเริ่มจาก skill แรกของเขากันก่อนเลยละกันเนี่ยเป็น skill ติดตัวของปี่ปี่ตงละกันนะครับเมื่อปี่ปี่ตงเนี่ยอยู่ในสนามนะครับผมตัวละครหลักของเราเนี่ยผมพวกตัวละครที่เราใช้งานเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราเนี่ยผม สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะรวมถึง stack นี้สามารถซ้อนทับได้สูงสุด หก ชั้นนะครับถ้าอยากทำให้ตัวละครหลักของเรา damage แรงขึ้นเนี่ยก็ต้องมานั่งอัพปี่ปี่ตงให้ถึงดาวสูงๆละกันนะครับผมถึงจะช่วยให้ตัวละครหลักของเราทำ damage ได้แรงขึ้นเนาะ โอเคผมต่อไป skill ที่สองเขานะครับเมื่อเรามีคู่หูของปี่ปี่ตงนะครับผมจะช่วยเพิ่ม เอช พี หนึ่งพันสองร้อย หน่วยนะฮะรวมถึงต้านทานคุณสมบัติพิษเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันนะฮะ รวมถึงต่อไปผมเราไปแบบไวๆเลยละกันนะครับทักษะใช้งานอันแรกนะครับผมก็จะเป็นในการที่ปล่อยกระสุนแมงมุมนะครับผมให้กับเป้าหมายนะผมทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมต่อเป้าหมายที่โดนนะฮะซึ่งนี่ก็จะเป็นอารมณ์การโจมตีธรรมดาของปี่ปี่ตงนั่นแหละเนาะ และต่อไปเรามา run กันไวๆเลยละกันทักษะการใช้งานที่หนึ่งนะครับผม cooldown ทั้งหมด สิบห้า วินาทีเป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูแปดตัวละครนะครับผมทำ damage อยู่ที่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรวมถึงนะครับผมถ้าเป้าหมายนะครับผมมีสถานะพิษที่ปี่ปี่ตงเนี่ยทำการแจกไปนะครับผมเป้าหมายนะครับผมจะลบสถานะพิษออกและจะทำ damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง damage ที่ทำออกไปเนี่ยจะเป็น True Damage ด้วยนะครับผมก็ถือว่าแรงแน่นอนนะครับผมสำหรับ skill นี้เนาะซึ่ง skill นี้ก็ cooldown สิบห้า วิเองนะถือว่าเร็วมากๆเลยละกันเนาะต่อไป skill ที่สองเนี่ย cooldown ทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีนะครับเมื่อเริ่มมานะครับจะเป็นในการที่ปล่อยการควบคุมของตัวเองหายไปนะครับก็เหมือนเป็นการล้างควบคุมหรือเปล่านี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะและรวมถึงนะครับตัวเองจะเข้าสู่สถานะเกาะแมงมุมครับซึ่งเกาะแมงมุมตรงนี้เนี่ยจะเป็นในการที่เพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองเป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับผมซึ่งทุกอย่างที่ได้มาคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับยิ่งอัพ skill นี้เนี่ยก็ยิ่งจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันถึงสูงมากๆเลยละกันเนาะและรวมถึงนะครับในขณะที่เราอยู่สถานะเกาะแมงมุมเนี่ยการโจมตีทุกๆครั้งเนี่ยจะเป็นในการที่แจก debuff พิษให้กับเป้าหมายนั่นเองนะฮะซึ่งก็บอกไว้เลยว่าเตรียมตัวขนลุกขนพองกันได้เลยใน สิบ วินาทีนี้เนาะได้ damage แรงขึ้นได้เกราะป้องกันดีขึ้นแล้วก็รวมถึงแจก debuff พิษได้ด้วยซึ่งสถานะ debuff พิษเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับก็คือเมื่อเป้าหมายเนี่ยเข้าสู่สถานะพิษนะครับผมจะได้รับความเสียหายจริงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทุกๆวินาทีนะครับผมเป็นเวลา หก วินาที อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของ skill นี้ละกันนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันแล้วก็จะมีอีกอย่างนึงที่ผมไม่ได้พูดถึงก็คือการ teleport ไปหาเป้าหมายได้ด้วยนะครับผมโอเคต่อไปผม skill ที่สามนะผม cooldown ทั้งหมด สิบสาม วินาทีนะครับก็เป็นการโจมตีใส่เป้าหมายนะครับผมทำ damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับศัตรูสูงสุด แปด ตัวละครนะฮะในระยะเวลา ห้า วินาทีนั่นเองนะครับผมรวมถึง skill นี้นะครับผมจะมีแจก debuff พิษให้กับเป้าหมายได้ด้วยนะครับรวมถึงลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเป็นเวลา ห้า วินาทีนะฮะโอ้โหสำหรับ skill นี้ก็ถือว่าเอาไว้ปั่นป่วนได้พอสมควรแล้วกันนะครับก็มีทั้งแจก debuff พิษได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทำให้เป้าหมายเคลื่อนที่ช้าลงได้ด้วยนั่นเองนะฮะโอเคต่อไปเป็น skill สุดท้ายของเขากันแล้วนะครับผม cooldown ทั้งหมด สิบห้า วินาทีนะครับเป็นการปล่อยแมงมุมอย่างต่อเนื่องนะครับผมก็คือเป็นการแบบปล่อยเรื่อยๆสิบตัวหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่า damage ที่มันบอกเนี่ยคือทำ damage ถึง สิบ เท่าเลยนะครับและในแต่ละครั้งเนี่ยทำ damage ถึง สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมของพลังโจมตีของเป้าหมายเนาะซึ่งตัวนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันละกันนะฮะก็ต้องรอมาเซิร์ฟไทยละกันว่า skill มันเป็นอะไรเนาะรวมถึงนะครับผมหากเป้าหมายเนี่ยมี debuff พิษอยู่นะครับผมจะทำให้เกิด True Damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรวมถึงทำให้เป้าหมายเนี่ยเป็นใบ้ได้เวลา หนึ่ง วินาทีนั่นเองนะฮะซึ่งถามว่า หนึ่ง วิเนี่ยมีผลอะไรมากไหมสำหรับผมก็ถือว่ามีผลนะเพราะว่าทำให้แบบหยุดชะงักไปช่วงขณะหนึ่งเลยนะครับผมรวมถึง skill นี้มี True Damage ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะก็น่าจะ damage กระฉูดพอสมควรนะครับโดยรวมตัวละครปี่ปี่ตงนะครับก็เป็นตัวละครที่เข้าใจไม่ยากนะฮะก็ถ้าแค่ ก็แค่เรานะครับผมโจมตี skill ที่มี debuff แปะดีพิษไปก่อนนะครับผมแล้วค่อยตามด้วย skill ที่แบบถ้าเป้าหมายมีพิษเนี่ยจะทำ damage แรงขึ้นละกันนะครับผมรวมถึงก็จะมี True Damage ด้วยนะครับสำหรับ skill ของปี่ปี่ตงนะครับก็บอกเลยว่าแรงถึงใจแน่นอนนะฮะซึ่งตัวละครปี่ปี่ตงนะครับผมก็มาคู่กับกิจกรรมที่บอกได้เลยว่าเตรียมตัวนะผมสายฟรีรับตั๋วสุ่มไปฟรีๆนะครับผมสองใบนะครับโดยแค่ login นะรวมถึงก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะครับซึ่งกิจกรรมเนี่ยก็จะอารมณ์เหมือนเดิมเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะครับไปตี arena ครบแปดครั้งนะครับก็ได้รับตั๋วสุ่มไปเลยหกใบแบบฟรีๆนะฮะอันนี้ก็น่าจะมีนะครับผมในเซิร์ฟไทยนะน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรอยู่แล้วเนาะและรวมถึงนะครับก็จะมีในเรื่องของนี่ด้วยครับผมซื้อตั๋วสุ่มนะครับสิบครั้งใช่ครับผมซื้อได้แค่สิบครั้งเท่านั้นนะครับผมห้ามเกินนี้นะครับผมแต่น้อยกว่านี้ได้นะฮะส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยแนะนำว่าควรดองไว้เยอะๆนะครับผมแล้วค่อยสุ่มทีเดียวละกันเนาะสำหรับ ตัวละคร ยู อาร์ ที่เราอยากจะได้ละกันเนาะโอเคครับผมซึ่งคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับพามาแปล skill ปี่ปี่ตงละกันนะครับถ้าใครรู้สึกว่ามันโกงหรือว่ามันไม่เก่งยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ละกันเนาะและเจอกันใหม่ในคลิปวันหน้าครับผมคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละบ๊ายบายจ้า
I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. Away. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired with yesterday. Harder, harder.